อือหือ
Ideš cikať? Ideš cikať? Pipi? Yes? Áno? Ideš? Ideš cikať? Pipi? Áno?
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนายหัว love หนึ่ง love หนึ่งขอบพระคุณมากค่ะ มานั่งนั่งกินอยู่ตั้งนานนะ ว่าว่าจะไม่ไลฟ์อยู่แต่ว่าเออไลฟ์สักหน่อย
No poď.
อืม กินพิซซ่า กินพิซซ่านะที่คุณย่าทำให้
Poď cikať. Cikať, no poď. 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 Hej.
นั่งกินไปแล้วก็นั่งอะไรนะ พี่มากกี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มากกี้สบายดีนะ ไม่เห็นสี่ห้าวัน เห็นเมื่อเช้า เห็นเมื่อคลิปแรกแวบๆน่ะ อืม แล้วก็หายไปเลย นั่งกินพิซซ่าที่คุณย่าทำให้นะ วันนี้แกทำอร่อยดี พิซซ่า
Nie rob.
นั่งนั่ง แล้วก็นั่งไถโทรศัพท์ไปเรื่อย ดูนั่นดูนี่นะคะ ดูการสมัคร ดูการสมัคร AdSense อืม AdSense YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ดูไปเรื่อยนะคะ อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ หนูผ่านแล้วนะพี่มากกี้ ผ่าน สี่พัน ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เลยไปหาไล่ดูพวกการสมัคร AdSense นู่นนี่นั่น พอเป็น guideline บ้างนะคะ รออะไรนะ รอเมลมาก็ไม่เห็นเมลมาแจ้งนะคะ อืม ไม่เห็นเมลแจ้ง
Not finish.
ก็เลยได้ไปสมัคร
No ešte raz, poďme.
AdSense
Not finish.
ด้วยตัวเองนะคะ สมัครรอ
Halo, nie cikať, not finish.
อืม แล้วก็
Cikaj.
ให้แฟนโอนเงิน
No. Ojej.
เป็น Super Thanks เหรอ ซุ Super Sticker เหรอ อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ สิบ ยูโรเข้าให้
Stoj!
<chuckles>
Not finish, not, poď.
จะได้ไม่ต้องรอนานไง อืม
Not, nie, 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 nie.
ทีนี้ก็รอ รอเมลมานะคะ รอเมลแจ้งให้เราทำนั่นทำนี่
Nie, nie.
วันนี้เป็นวัน วันที่หนึ่งแล้ว รออีก สองสาม วันนะคะ ว่าจะยังไงต่อ อืม ตื่นเต้น ไม่ใช่หรอก ตื่นเต้นอยากรู้อยากเห็นนะคะ ก็เลยรีบให้คุณผู้ชาย ส อ่า ใส่ Super Thanks ให้ อยากรู้มันต้องทำยังไงต่อไง เป็นวัยรุ่นใจร้อนนะคะ วัยรุ่นใจร้อนทุกคนจ๋า ที่นี่ทุ่ม ไม่ใช่ หกโมงแล้วนะ หกโมงสี่สิบสาม ทำอะไรก่อน พิซซ่า พิซซ่าทำเองนะคะ คุณย่าทำให้กินเด้อ <chuckles> ทำเองนี่คือหมายความว่า คุณย่าเป็นคนทำนะ ไม่ได้ซื้อมาสินะ อืม แล้วเดี๋ยวก็จะนั่ง นั่งกินซุปคุณย่าต่อ วันนี้กินอาหาร อาหารฝรั่งไปสองมื้อนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำกับข้าวอะไรกิน เพราะว่าไม่ ไม่ ไม่ได้หุงข้าว หม้อหุงข้าวมันพังนะคะ กลายเป็นว่าขี้เกียจหุงข้าวเลย หุงข้าวกับหม้อมาแล้วสองวันนะคะ ทีนี้หุงไม่ค่อยเป็นอะนะ หุงกับแก๊สอะทุกคนค่ะ หุงกับเตาแก๊สแล้วทีเนี้ย มันกะไฟไม่ถูกไง บางทีมันใส่น้ำเยอะ แต่เหมือนพอมันใช้ไฟแรงไปอะ น้ำมันก็ไม่สะเด็ดข้าวไงทุกคนค่ะ มันจะเป็นแบบ แฉะๆอย่างสินะ อืม อร่อยอยู่ในหัวอร่อยอยู่ นี่แหละนั่งกินกับน้ำเปล่า กินโค้กเป๊ปซี่เยอะเกินมันก็ เป็นแบบ เหมือนท้องอืดนะทุกคน ไม่ใช่ท้องอืด เป็นแบบยังไงอะ เหมือนจะมีพุงบ่ อืม <chuckles> ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า อ้ายผู้ให้หลวงป่วงบันเทิง อืม ชื่อช่องนะคะ ชื่อช่องเป็นตาเป็นตาแซ่บแท้ อืม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพี่สอนหุง พี่มือโปรหุงและหุงแก๊ส หนูเคยแต่หุงเตาอ่ะพี่มากกี้เอ้ย พี่มะปาง หนูเคยแต่หุงเตานะ อืม ไอหุงหุงแก๊สยังไม่เคยหุงไง ผัวก็เชียร์ใหญ่เลย ประมาณว่าพอน้ำมันขอดแล้วใช่ไหม พอ พอน้ำมันขอดปุ๊บ แฟนก็บอกว่าทำไมเธอไม่ใส่น้ำลงไปอีกล่ะ คือถ้าใส่น้ำลงไปอีกอะข้าวมันก็แฉะมากกว่าเดิมไง อืม <chuckles> พอข้าวแฉะมากกว่าเดิมไปไปมาๆมันก็จะเป็นข้าวต้มป่ะ อืม สวัสดีค่ะ คุณวาดีรัตน์สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีพี่ผู้ให้เด้อนะคะ อืม มามาซ้อมก่อน <chuckles> เมื่อคืนก็เห็นพี่ผู้ให้ใช่ไหม อยู่ช่อง ช่องสาวปุ๋ย อืม ใช่ พี่พี่มะปางเคยบอกอยู่ว่าพี่มะปางหุงหุงแก๊สนะคะ อืม มาบอกหนูหน่อย มาบอกหนูในช่องหมูเด้งนะ มาบอกหนูในช่องหมูเด้งเด้ออืม อุ้ยเป็นไงฝฝรั่งฝรั่งสอนหุงนี่คือ ได้ดั่งใจไหม ได้เหมือนอารมณ์ไทยหุงไหม <chuckles> จะบอกว่า สมัยสมัยเป็นเด็กน้อยหนูหุงหุงเตาใช่ไหมหนูไม่ต้องไม่ต้องเทน้ำซาวข้าวทิ้งนะ หนูกะแค่ไฟอ่ะให้มันพอดีแล้วก็ใส่น้ำให้มันพอดีข้าว หนูก็หุงทิ้งไว้อย่างนั้นเลย
Prestaň, prestaň! Erika!
โชโตโต
Chytaj ju, chytaj ju, bo papier má.
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคน
Chyť ju.
เดี๋ยวให้มามา
Čo, papier ako?
No ako len otrhla, bo ja že tu že jej otrhla, ale celý brala. Náš.
Dajte to tú taburetku nie pod okno.
No však musíme ju dať sem.
Tu som ju dal ku zrkadle, už ju tam je.
มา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  เอาขาไปก่อน เอาขาไป
No počkaj, Eliska, počkaj, krstek, krstek.
ขาขา เย้
No, trošku vydrž ešte, nedá sa hrať.
เอลิซา
Sama nie.
เอลิซาโพสรีเทเลวิชันซาโบลาเยโตเยโตเยโตเอลิสกาอืม
Hej.
เอลิสกา Pozri television jedno jedno
To je hrozné.
อืม
A ja, ja ležím, ležím na posteli a naraz, no už ide dedo z dvora. A potom još, ak on nepríde. Ja tiež, ja normálne zvyknutá na to, že on už prišiel z dvora
อ่าฮะ
a ja normálne, aha, už asi ide. A naraz však on nepríde.
อืม
Ja tiež myslím, že
Rozumiem, rozumiem.
to je ako zvyknutá som.
อืม
Bars. Aj, aj toto ešte, počkaj. <clears throat> No toto, že kedy príde, a ešte dá to také, neznám teraz.
อืม
Ja tiež.
นางงาม นางงามไปเอา นางงามไปเอากระดาษทิชชู่อะนะเล่น
Len tu mi sedí, znáš, kusom prechladnutá.
อื ม
No a ja nemôžem chodiť po nemocnicoch, lebo mám oslabenú tú imunitu, tá som nachylná, tá <clears throat> duší me, kašlem. No, ale cez deň ešte dosť dobre, ale potom ráno a ku večeru.
อื ม
No a už to tým mastím nos, aha, a furt mi potom z nosa už sekne, potrebujem vreckovku. Te ja už neznam, jak mám to robiť. No, tak ja by išla za ním a i všetko. No som bola
อืม
a už si už nos ucírať, smarkať, to jak to nie dobre.
สวัสดีทุกคนจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไลฟ์สดจากประเทศสโลวาเกีย เมื่อกี้ลูกสาวไปหยิบกระดาษทิชชู่มาเล่น แล้วทีนี้คุณย่าคิดว่าเป็นกระดาษทิชชู่ที่เอาไว้เช็ดน้ำมูกอะนะ พอหยิบได้แล้วนางก็วิ่งวิ่งไปหาป๊าป๊านาง อืม <chuckles> แต่ละมื้อแต่ละเดย์ เออ กรอกเอกสารแล้วใช่ไหม ใส่หมายเลขธนาคารและรหัสสวิฟต์โค้ดธนาคารภาษีลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อเมริกาและฝรั่งเศส ครบร้อยเหรียญ อืม นะคะ หนูกำลัง หนูกำลังไปศึกษาดูอยู่พี่ พี่มากกี้ ตอนเนี้ยหนู หนูได้ หนูได้เขาบอกว่า เขาบอกว่าต้องได้สิบเหรียญใช่ไหมถึง ถึงจะได้พินแล้วเขาจะส่งอีเมลเข้ามาให้อะ เราก็ทำตามขั้นตอนที่เขาส่งมาให้อะนะ พูดถึง แต่ทีนี้หนูก็ไปไล่ไปไล่ดูช่องกูรูอื่นๆเยอะอยู่นะ แบบทีเดียวจบเลยอะที่เขาที่เขาบอกมานะ แบบทีเดียวจบเลยพี่มากกี้ก็คือเดี๋ยวมันเดี๋ยวหนูก็ต้องรอพินก่อนรอพินแล้วก็ไปเปิดบัญชีไว้ก่อนนะคะ จะได้มากรอกทีเดียวเลย อืมเพราะเพราะว่าถ้ากรอกไว้อะพอนานๆไปใช่ไหมมันก็จะรันให้มันมาอยู่หน้าหน้าปกติอะนะแล้วเราก็ต้องกรอกใหม่อีกรอบ อืม
Dobre.
คุยกับคุณย่านะคะ คุยกับคุณย่า
Tak. Toto na ráno si nechám.
อืม
Ráno zjem.
คุณย่าบอกว่าไม่สบาย อืม
Teraz toto som si uvarila.
เสลดลงคอ เสลดลงคอน้ำมูกไหลว่าซั่นอืม
Čakaj.
เอาบ่สบาย
Toto nechaj, nechaj.
คุณปู่ก็ไปโรงพยาบาลยังไม่มานะคะ
Nechaj.
ส่วนลูกสาวคุณปู่ไม่อยู่แต่ว่า
Dosť.
อยู่ๆก็เรียกชื่อคุณปู่นะคะ
Not good, not Filip.
อืมสามสี่รอบ
Not kúpeliska.
ลูกสาว
No, no čakaj. Čakaj. No, Filip. Not.
Ona nechce.
No, čakaj.
Ona nechce. Ona nechce.
Ale to.
เนี่ยจะไม่จะไม่ให้เสลดได้ยังไงนะ บางที ฝรั่งเขาไม่ได้ถืออะไรเนาะเวลาเขาจะเป็นนั่นเป็นนี่ มีเสมหงเสมหะดูนะ แกมาเอาโกโก้ โกโก้โรยหน้า โรยหน้าพุดดิ้งเหรอ อืม พุดดิ้งนะคะ ผงพุดดิ้งแล้วก็โกโก้ ก็กินหวาน
Boli toto.
บาดนี้ก็
Vieš.
เขาเรียกอะไรนะ เสมหะ อืม ครบสิบเหรียญสมัคร
Musím ísť maslo kúpiť. Maslo nie.
สมัครขอรหัสพินรอสามอาทิตย์ทางจดหมายหรือรอเจ็ดวันทางอีเมล
Budem musieť ísť.
ประมาณนั้นใช่ไหมพี่มากกี้ อืม หนูรออยู่ แต่มันยังมันยังไม่ตัดยอดเงินให้หนูเลย ตอนนี้ยอดยอดยอดเงินยังเป็นสามสามยูโรอยู่ รอให้มันตัดยอดเงินแล้วก็รอดูอีเมลมันจะมันจะส่งมา ภายในเจ็ดวันใช่ไหมโอเค หนูก็จะรอวันนี้วันแรกนะคะ อืม ตั้งแต่เมื่อคืนนะนะ วันนี้วันแรกหนูจะรอดูนะคะพี่มากกี้ เพราะหนูคิดว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็จะส่งมาทางอีเมลแล้วก็กรอกกรอกตามคำแนะนำที่นางแจ้งมานะ อืม
Toto, co to je?
อืม สโลวีเนียก็มา สโลวาเกีย <chuckles> พี่มากกี้หนูอยู่สโลวาเกียนะ อืม สวัสดีค่ะคุณอัธยา สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ จำคุณอัธยาได้เด้อ กินพิซซ่าจะหมดแล้วฉันกินอะไรต่อ เดี๋ยวไปกินซุปคุณย่านะ จะบอกว่ากินอีหยังก็บ่คือข้าวทุกคนค่ะ อืม
Bože, tak co ideš?
กินอะไรก็ไม่เหมือนข้าวนะคะ <chuckles> ถ่ายจากดาวเสาร์ดาวอังคารไปเลย <chuckles>
Potom ešte.
หนูว่าจะเอาเป็นบัตร บัตรการ์ดจาก ของสโลวาเกียนะคะ บัตรการ์ดสโลวาเกีย สวัสดีค่ะ Hi girl อืม สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่โกวิท จำได้ จำได้อยู่นะคะ อันนี้ธงชาติอะไรเอ่ย ในหัวนี่ธงชาติอะไรอ่ะ นั่งเม้าท์มอยเหมือนเดิมนะ กินพิซซ่าที่คุณย่าทำให้นะคะ อืม คิวบา ธงชาติคิวบานะคะ ซัลวาดอร์เป็นส่วนที่ในหัวใช่ไหม
Portu. Erik.
อืม
Am, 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 am.
จะอะไรได้กี่นาทีลูกสาวเริ่มอ่อนอัวแล้ว อืม กินพิซซ่า กินพิซซ่านะพี่โกวิท แม่ย่าทำให้กิน ตอนนี้อาหารไทยยังไม่ได้กินเลย กินแต่อะไรอะ เสียงไทยใช่ กินแต่อะไรนะเมื่อเช้าอ่ะ กินยำแซลมอน แต่ว่ายำแซลมอนก็บ่คือ เพราะว่ามันเป็นแบบแซลมอนเหมือนกึ่งกึ่งสุกกึ่งกึ่งสุกกึ่งดิบ อืม เขาเรียกว่าหน้าอะไรนี่ เราอยู่สะอยู่เราอยู่อันนึง เขาเรียกว่าพิซซ่าหน้าอะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะ <chuckles> แต่ชอบอันนี้นะเนี่ย อันเนี้ยกินไปแล้วมัน พอกินปุ๊บมันเป็นแบบเหมือนละลายในปากมันก็จะเป็นหวานๆเขาเรียกว่าชีสหรือซอสอะไรก็ไม่รู้นะ อืม หน้าแฮมหน้าข้าวโพดเหรอ เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ เดี๋ยวไปอุ่นซุปกินต่อนะคะ พอคุณปู่ไม่อยู่ก็ไม่มีใครไปจ่ายตลาดนะคะ ไปไปช้อปปิ้งซื้อของกิน ทีนี้คุณย่าก็ให้ลูกชายคนโตนะคะ ไปซื้อ แต่ว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้ตอนเย็นๆมั้ง อยากกินตำแตง ก็เลยให้คุณย่าซื้อแตงมาให้กินนะคะ พรุ่งนี้ไม่รู้กี่โมงนะ จะได้ตำแตงกิน ชีสบอกคล้ายๆไก่ยอ มันเป็นมันเป็นหมูแฮมอ่ะ เป็นหมูแฮมที่เคยเห็นไหมที่เราไปเซเว่นใช่ไหมสมัยก่อนแล้วก็เราก็สั่งว่าแซนด์วิชแฮมชีสอ่ะเออเป็นแฮมแบบนั้นนะคะ อืม อีกช่องไม่รู้เขาไลฟ์ครับ อยากฟังเสียงหวานๆ อา อีกช่องนี่คือช่องเม็กซิกันใช่ไหม ของของน้องปุ๋ยใช่ไหม หรือช่องไหนเมื่อคืนน้องปุ๋ยร้องเพลงเหรอ ดูไม่จบนะเมื่อคืนน่ะ อืม แป๊บนึงนะทุกคนนะ มาแล้วมาแล้วซุป ซุปหน้าตาแบบนี้มันเป็นซุปผักขมแล้วก็ใส่ ใส่ไข่อะนะทุกคนจ๋าอืม ยันตีสองเลยเหรอเมื่อคืนใช่ไหมชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมน้องไลฟ์ชั่วโมงหนึ่ง อืม ช่องเมื่อคืนเสียงหวานๆในหัวใจฟูเลยใช่ไหม นอนหลับสบายเลยที่นี้น่ะอืม พี่โกเมื่อไหร่จะไลฟ์อ่ะพี่โกวิทเมื่อไหร่จะไลฟ์ รออยู่นะรออยู่ ผมจะเอาจับ ช่องออกไม่ได้ร้องเพลงเสียงเพราะครับคุณโกอ่านะคะ ตื่นเช้ามา <chuckles> ตื่นเช้ามาเซเลยจ้า <chuckles> ทำไปได้นะอืม อดทนเก่งจริงๆเลยตื่นเจ็ดโมงไปทำงานอีกใช่ไหมอืม หนูไม่ไหว สะสมเมนูอะ มานอนกับลูกสาวพาลูกสาวนอนกว่านางจะหลับนะ ลุ้นแล้วลุ้นอีกหลับสักทีเถอะอืม เกินไป กำลังนอนเข้าสองชั่วโมงได้เขาได้ยินเสียง เสียงอะไรอะเสียงพี่ชายพี่ชายแฟนเหรอมานะคะตื่นอีกนะคะอืมตื่นมางัวเงียงัวเงียนะคะ เลือกไว้แล้วค่ะพี่มากกี้เลือกธนาคารเป็นธนาคารของที่นี่นะคะที่สโลวาเกียอืม เนี่ยแหละหนูรออีเมลมาก่อน รออีเมลที่มันแจ้งแบบว่าเออคุณครบสิบเหรียญแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบให้มันให้เราทำนั่นทำนี่อะนะอืม เพิ่งเคยกินของแกนะปกติไม่เคยกินเลยนะ มันอร่อยดีทุกคน หอมผักโขม รสชาติไข่อืมรสชาติไข่แล้วก็ใส่เกลือหน่อยๆแค่นั้นเองทุกคน รสชาติเหมือนกินไข่แดงอ่ะอืมอืมงั้นแหละ เออ โทรตามเลย โทรตามเลย ตอนนี้เวลากี่โมงอะบ้านเขาอะ น่าจะเป็นบ่ายๆมั้งในหัวบ้านเขาตอนนี้นะคะ อืม ถ้าทางนี้ดึกทางนู้นก็จะเป็นเช้าเที่ยงบ่ายประมาณนี้นะในหัว โอเค เออ เกือบลืมเลยนะ โอเค พี่มากกี้ อันนี้ต้องบอกแฟนละ อืม เพราะมันต้องใส่ข้างหน้าเนาะ ช่วงนี้พี่น้ำพุก็หายนะ พี่พุพี่รัก อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ แก๊ง แก๊งในตำนานหายทุกคนเลยอ่ะ อืม หายเลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงไม่ว่างนะคะ แล้วก็พี่มากกี้ พี่มากกี้ก็เพิ่งมา จนได้ถามหาเนาะเมื่อวานเนาะ <chuckles> เมื่อวานกับวันนี้นะ ขอรหัสธนาคาร แล้วก็ อืม สาขา สาขา รหัสธนาคาร Swift Code รหัสธนาคารกับ Swift Code อันเดียวกันไหม
Sama. No, tak. Sama. No.
ใช่ ไม่เป็นไรหรอกในหัวไม่เป็นไรนะคะ พี่น้ำพุไปทำงานขายของไม่ว่างชลบุรีใช่ไหม อืม ชลบุรีช่วงนี้เขามีงานบ่ เมนบ่หรือว่ามี
No daj.
จำไม่ได้อะที่มันจะมีคอนเสิร์ตใครอีกอะ
Koniec, koniec.
หรือว่าหนูจำผิด คอนเสิร์ตคนผิวสีที่ว่าเป็น
Tak, a choď do
เป็นคนดังอยู่ เออเจอใน TikTok อะนะ อืม
Poď sem.
ไปชนอะไร
No, musíš pomaličky. Oj, Bože, no. Tiško, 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 tiško.
เออเออ
Tiško, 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 tiško.
ไหนใน รถตรงไหนในรถตรงไหนก่อน รองเท้าพาไป
Tiško, tiško, tiško. Bo to te topánky, toto všetko narúcané majú, bo.
เนี่ยบริษัทเนี่ยบริษัท
Neboj sa.
Ja ti dám kostky, ja ti dám kostky.
ชอบอย่างนี้แหละ สนใจแข่ง อืม เอาละมันใส่ตรงไหนให้ดูดิ
No poď, poď.
อ้ายแม่ดูดู
Aha, tu máš kotky. Tu, kde, kde si sa udrela, moje
ไม่ไปดูสิไปดูสิ ไปเดี๋ยวมาจะไปวางด้วยไปเดี๋ยวมาจะไปเล่นด้วยไป
malé? Tu ti dám kotky, no, tu.
ไปเล่น ไปเดินดีๆเดินดีๆนะรองเท้าไม่ต้องใส่หรอกนะ เฮ้ยซกลกซก มนจริงเลย
Čo môj to? No daj, budeš mi podávať, no podávaj.
ไปแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
No daj ďalšiu.
อืมโอเคโอเค โดนปราโมทหัวจะปวดครับเมื่อคืนเอาเหรอ เมื่อคืนปราโมทก็ไปเออปราโมท
Neskôr daj.
ปราโมทนางก็ไปช่องนั้นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เอ้ยไม่เห็นแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนจะเห็นนางไปไปคอมเมนต์แสดงว่านางไปติดตามให้อยู่นางเข้าใจนะเห็นไหมนางเข้าใจนะ นางเป็นคนไทย
Pomaly, pomaly.
อืม ซาฮาบซาฮาบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Daj.
How are you ซาฮาบ Namaste ซาฮาบนะ from Go with me นะอืม ทุกคนเดี๋ยวจะลงแล้วนะเดี๋ยวจะไปหาสาวก่อน
No poďme.
อืม สาวซุ่มซ่าม ใส่รองเท้านี่แหละแล้วรองเท้ามันจะเป็นแบบ
No.
<laughs> ล้มเสียงดังมากนะล้มจนจนได้ยินจนได้ออกไปดูนะอืม สวัสดีค่ะ Amazing Farmer Life Hello Hello นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะทุกคนค่ะ I'm fine thank you นะโอเค It's time เจอกันรอบดึก โอเค everyone it's time to finish live นะ because my daughter โอเค bye bye ทุกคนค่ะ bye bye